สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาจัดสเปคคอมพิวเตอร์สำหรับเล่นเกมทำงานในงบประมาณที่ไม่ถูกและไม่แพงนะครับ สามารถเอื้อมถึงได้ผ่อน 10 เดือนได้นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านJIB นะครับ เข้ามาจัดสเปคใน JIB เราเริ่มต้นกันเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่าง RAM DDR เทคโนโลยี DDR4 และ DDR5 นะครับ ผมจะจัดสเปคเป็น DDR5 นะครับ เพื่อที่จะรองรับอนาคตนะครับผม ซึ่งจะสามารถอัปเกรดต่อได้ครับ สิ่งแรกนะครับที่เราจะเลือกก็เป็น CPU ครับ CPU นะครับสำหรับอนาคตผมจะเรียกเป็นRyzen 5 นะครับ ซึ่งมีหลายตัวเลยนะครับ ผมเลือกเป็น DDR5 นะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ 7,000 ขึ้นไปนะครับผม รหัส F คือจะไม่สามารถเปิดติดถ้าไม่มีการ์ดจอแยกนะครับ VGA ส่วนตัวนี้จะมีกราฟิกการ์ดมาให้นะครับ ไม่ต้องมีการ์ดจอแยกก็จะสามารถเล่นได้เช่นกัน ราคาห่างกันไม่มากครับ วันนี้เราจะมีการ์ดจอแยกนะครับ ผมขอเลือกเป็น 7500F นะครับผม เล่นเกมคุ้มๆ ทำงานลื่นๆนะครับ เมนบอร์ดนะครับ เลือกเป็นMSI A620 นะครับ รองรับ DDR5 ครับผม ในความเสถียร การ์ดจอเดี๋ยวเรามาเลือกที่หลังนะครับ ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง ส่วนแรมนะครับ ผมจะเลือกเป็น DDR5 นะครับผม วันนี้ผมจะใช้แรมบัส 5,600 นะครับผม เป็นแรมบัสสูงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะใส่ทั้งหมด 32 กิกะไบต์เลยนะครับ เพราะว่า 16 กิกะไบต์เนี่ยไม่ค่อยเพียงพอแล้วนะครับผม ก็จะมีของ Apacer ครับ แต่เป็นบัส 5,200 ราคาเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับ เริ่มหยิบต้องได้แล้วนะครับ ผมขออนุญาตเลือกเป็นบัส 5,200 ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าบัส 5,600 ราคาก็จะสูงขึ้นนิดนึงนะครับ 3,700 นะครับ ห่างกัน 400 นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับ ห่างกันไม่มากนะครับ เลือกเป็นบัส 5,200 ก่อนละกันนะครับ ชอบก็จัดประหยัดทำไมนะฮะ ต่างกัน 400 M.2 นะครับ ปัจจุบันเนี่ย 1 เทราไบต์นี่ก็แทบจะไม่พอแล้วนะฮะ แต่เราจะยืนพื้นที่ 1 เทราไบต์ คอมประกอบส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 250 หรือ 500 นะครับผม แต่เราให้ไปเลย 1 เทราไบต์ใช้งานยาวๆ เลือกเป็นตัว Kingston นะครับ ราคาค่อนข้างถูก PCIe Gen 4 ด้วยนะครับผม เคสนะครับ เคสปัจจุบันเนี่ยการ์ดจอมันใหญ่ ผมอยากจะเลือกเป็นในทรงของทรงตู้ปลานะครับ เป็นทรงที่ฮิตแล้วก็ เป็น มันมี ห้องเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นห้องของเคสค่อนข้างกว้างนะครับทำให้ใส่การ์ดจอขนาดใหญ่ได้นะครับผม ทรงตู้ปลานะครับ เราดูกันก่อนมีที่ไหนบ้าง ทรงตู้ปลา เก็บมีเยอะแยะหลากหลายมากมายนะครับ จริงๆพวกนี้นะครับไปประกอบที่ร้านก็ได้นะครับ ที่ร้านก็จะมีให้เลือกมากมาย โอเค สมมุติว่าเราได้แล้วกัน จัดไป power supply ตัวนี้เนี่ย เราจะต้องดูการ์ดจอของเราก่อนนะครับ ว่าเราจะใส่การ์ดจออะไร แต่มาตรฐานนะครับ ผมให้อยู่ที่ 750 วัตต์นะครับ ใช้ 750 วัตต์ น่าจะเพียงพอนะครับผม มีหลายตัวเลือกเลยนะครับ เราเลือกตัวที่มันมี ยี่ห้อราคาดีๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ดีครับ 80 พันวัตต์ ตัวนี้ผมเลือกเป็นของ Motec นะครับผม 750 วัตต์ 80 วัตต์บอล ราคาไม่ได้แรงมากนะครับผม ครับผม 1,700 นะครับ ต่อไป วันนี้ราคา 18,000 แล้วนะครับ ต่อไปนี้เนี่ยก็เป็น CPU cooler นะครับผม ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเป็นน้ำปิดเท่าไหร่นะฮะ มัน อนาคตมันอาจจะมีการรั่วหรืออะไรได้ ผมชอบจบๆเลยคือซิงค์พัดลมนะฮะ CPU เราไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะครับ ผมว่าพัดลมก็เกินพอแล้วนะครับ เพียงพอ เลือกเป็นพัดลมดีๆหน่อยนะครับ ความร้อนนี่เกี่ยวข้องมากเลยครับ ถ้าบ้านใครไม่มีแอร์เนี่ย ก็ควรเลือกดีๆนะครับ ทำให้ speed หรือการทำงานมัน drop ลงนะฮะ ถ้ามันร้อน โอเค ตัวนี้ผมเลือกเป็น นี่เลยนะครับ ชุดใหญ่ของซาม่า พัดลมตัวใหญ่ sink ใหญ่ heat pipe เยอะนะครับ จัดไป 1,400 นะฮะ เบิ่ม ต่อไปนะครับ เป็นในเรื่องของการ์ดจอ การ์ดจอนะครับ จริงๆเราจะใช้ 4060 ก็ได้ 4060 Ti ก็ได้นะครับ เล่นที่ Full HD นะครับ รับจบทุกเกม ตอนนี้ผมจะเลือกเป็น ค่ายแดงนะฮะ ไหนๆเราก็มาสีแดงแล้ว เนื่องจากความคุ้มค่าด้วยนะครับ ผมเลือกเป็น 7700 XT ครับ จริงๆตัวนี้เนี่ย ถ้าผมประกอบนะฮะ ผมจะประกอบแค่นี้แหละฮะ แล้วก็จะไปซื้อการ์ดจอมือสองนะครับผม 7700 XT ตัวนี้นะครับ 16,000 นะครับ มือสองก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 นะครับผม 10,000 บวกลบครับ แล้ว 12,000 ประมาณนี้ครับ มันก็จะลดราคาลงมาได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณถ้าเป็นการ์ดจอมือ2นะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 11,000 ตรงนี้ก็จะเป็น 31,000 นะครับ แล้วก็บอกเอาไปให้ร้านเขาประกอบเลยนะครับผมยื่นการ์ดจอมือ2ที่เราซื้อมาจากในกลุ่มในเว็บเนี่ยให้เขาแล้วเราก็ให้เขาประกอบ การ์ดจอมือ2นอกนั้นมือ1หมดนะครับหรือถ้าใครหาของมือ2อย่างอื่นได้ก็ใส่ไปเลยครับเช่น แรมเอย อะไรเอยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีขายนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เรากดสร้างสเปค ในกรณีนี้นะครับหากเป็นการ์ดจอมือ2ราคาจะไม่แรงมากนะครับอยู่ที่ประมาณ 30,000 บวกลบนะครับ แต่ตรงนี้เป็นการ์ดจอมือ1นะครับเป็นที่ 36,000 ครับ ผมแนะนำว่าทุกอย่างมือ1นะครับไปซื้อการ์ดจอมือ2มาใช้ดีกว่านะครับผม ได้แรมเป็น32กิกครับรองรับอนาคตยาวๆนะครับ เล่นเกมทำงาน stream ตัดต่อได้หมดนะครับ เปิดเว็บไซต์ทำงานหลายๆอย่างได้นะครับเพราะว่าแรม32กิกนะครับผม ตัวนี้นะครับการ์ดจอมือ1อยู่ที่ 36,000 การ์ดจอมือ2อยู่ที่ 30,000 บวกลบนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับเป็นแนวทางได้ครับเอาไปให้เขาประกอบได้เลยถ้าซื้อการ์ดจอมือ2มาสั่งอะไรทุกอย่างยกเว้นการ์ดจอแล้วยื่นการ์ดจอให้เขาประกอบให้เลยครับ ไม่ใช่ปัญหา นะครับผม ก็วันนี้ก็ ขอบคุณครับ ติดตามด้วยนะครับรอบหน้าเราจะมาจัดอะไรก็เดี๋ยวว่ากันครับ